กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม โอเคครับวันนี้เปิดมาก็ อยู่ในโหมด carano ธรรมดานะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้บอกได้เลยว่าคอมโบไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นคอมโบสุดเกรียนแต่โยนหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไม่สำเร็จสักที ยังยากอะครับเพื่อนๆอันนี้ สำหรับคอมโบในวันนี้ที่เราจะมาเล่น แบบชิวๆกินเกรียนนะครับผม เป็นคอมโบที่ ทั้ง ถึก ทั้งเลือดเยอะนะครับผมแล้วก็สะท้อนด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับคอมโบในวันนี้มันก็คือ สี่ Element หกแทงครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ มา สำหรับนะฮะวันนี้นะผมก็ จะยากๆนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นะเพราะว่า เราเนี่ยต้อง ขึ้นเลเวลเก้าต้องลงเก้าตัวให้สำเร็จนะครับผมแล้วก็ สิบตัวเพื่อเพิ่มตัว damage นะครับคุณผู้ชม ก็แอบยากอยู่นะสำหรับคอมโบนี้นะครับผม นะ สำหรับหกแทงกับสี่ Element นะครับผม แต่ถ้าเราลงสี่ Element ได้ก่อนเนี่ยมันก็จะเก่งแล้วนะครับผม ลงลงสี่ Element ได้ก่อนก็เก่งแล้ว เดี๋ยวเราก็เอา ลอเรียวเอา Demigod อะไรมาช่วยแบกนะครับผมตัว damage ก่อนอ่าตัว damage มาแบกก่อนนะครับผม ก็ ดูดูกันไปว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับ หกแทงกับสี่ Element นะครับผมเลือดเยอะ ถึกสะท้อนนะครับผม โอเค เจอบ้านนี้นะครับผมว่าไม่น่ารอดนะฮะ เรื่องนี้อ่ะ อ๋อเรียบร้อยโดน อือหือ เปิดมาก็ไม่ค่อยดีแล้วครับคุณผู้ชม อ้าวตัว เทพยอนมาแล้วนะครับ ยอนนี่ก็ต้องใช้นะฟอเรนติโนก็ต้องใช้นะครับผม ก็ตัวละครนะครับโหบ้านแรกนี่ฟอเรนติโนสองดาวแล้วอย่างเร็วบอกเลยจะรีบไปไหนครับเนี่ยของผมตัวเพิ่งออก สำหรับตัวละครนะผมที่เราจะใช้นะครับผมในคอมโบนี้นะ สำหรับเป็นสี่ Element นะครับผมกับหกแท้งนะครับผมสี่ Element เราก็จะมีทางด้านของ Rumble นะครับผมซิลช้างนะครับผมแล้วก็แอสเซนกานะครับคุณผู้ชม แล้วก็หกแท้งเราก็จะมี Rumble อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะ มีกิลเดอร์นะครับผม มีอ่าตัวอะไรกัน อ่ากิลเดอร์
มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ไอ ดี คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ไอ ดี ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก
กิลเดอร์โอเมก้านะครับผม ซีเนียลนะครับผมแล้วก็ อ่าปลาหมึกนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเทนนะครับผม พระเอกของเรานะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะมีเก้าตัวนะครับผมเก้าตัวนะถ้าตัวที่สิบเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเทพยอนนะครับผมหรือไม่ก็เป็นฉีนะ แต่ถ้าไอเทมออกดีๆก็ จัดยอนนะครับผม อ่า ฉีดีกว่านะครับผมก็คือเราไม่ต้อง มีตัว damage ข้างหลังอ่ะ ดูไอเทม ดูไอเทม จะบ้าตายนะครับผมสำหรับไอเทม อืม คอมโบเนี้ยมันก็ ยากนะ กว่าจะทำได้มันก็ยากพอสมควรนะครับคุณผู้ชม
คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน
เราก็จะไป ขึ้น Element แบบ รวดเร็วนะผมแบบยาวๆนะ เนี่ยเวลาผมเล่น Element นะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่า แอสเซนก้า มันจะออกมาตอนไหน สำหรับคลิปนี้ที่ผมตั้งใจที่จะอัด Element นะครับผม ทุกคลิปผมก็จะบ่นนะครับเวลามันออกมาเร็วนะฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้ดีกว่านะครับว่า ผมจะได้บ่นมันอีกหรือเปล่านะครับผม รอดไหมเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยยอนผม แล้วถูแทงไปติดโลอีก บ้าบอจริงเชียว โอ้ ทำไมเบาจังอะ โอเค เบาเบาฟอเรนติโน่ผม โอเคครับ ได้ซับเล็กมาแล้ว อันนี้ก็ โอเค ได้อยู่
คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน
นาคอส มาไวเชียว นาคอสมาไวเชียวคุณผู้ชม คือ เก็บไว้ก่อนนะครับผม เพื่อเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนสาย แต่ไม่หรอกครับผมจะเล่น นี่แหละนะครับผมหก หกแท้งกับสี่ element นี่แหละ แต่ซื้อเก็บไว้ก่อนครับ เพื่อเอาเป็น ตัวแบกในช่วงแบบต้นๆไง ตัวแบกแบบกลางเกมกลางเกมไม่ใช่ต้นๆ โอเคสวย รู้สึกว่าฟลอเรนติโนผมจะแรงขึ้นนะครับ อ่าโดนตัดแต้มครับ ขออย่างชัวร์หน่อยไม่มีใครหนึ่งร้อยเต็มละ เนาะขึ้นเลเวลหกไม่ได้เฉย อันนี้ฟอเรนสองดาวฮะ เราน่าชนไหม น่าไปชนนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเราน่าจะจัดการเขาไม่ได้นะ แต่เราแทงก่อนนะ ลองดูแล้วกันเผื่อเจอ ไม่เจอครับ เจอบ้านนี้แทนนะผม เจอฟอเรนเหมือนกัน แต่เราก็แทงก่อน โอ้โห แค่บ้านนี้ผมยังเอาไม่ลงเลยฮะ โอเค แพ้แล้วไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ไอเทมก็เข้ากับคอมโบที่เราจะเล่นเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม นะฟอเรนติโนผมก็สองดาวแล้วครับผม ตัวแบกของเรานะฮะ ถ้าไม่มีเขาแบกในทุกคอมโบนี่แย่นะครับ บอกเลย โอเค เรายืนชนได้แล้ว เราสองดาวแล้ว อืม ไม่เจอไม่เป็นไรครับ อ่า ทางนี้ชนะอยู่นะ เรียบร้อย โอเค อย่างนี้ค่อยค่อยดีหน่อยนะครับผมชนะต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม <coughs> ตอนนี้ก็รอบที่เก้าผ่านไปนะครับผมก็เลเวลหกนะ อ่ะ ตูเรนมาก็ซื้อมาใช้ก่อนละกันนะครับ เอามาแบกเอามาแบกก่อนนะครับคุณผู้ชม
ฮ่า ฮ่า คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน
ตอนนี้ก็ ไอเทมที่เราต้องการนะครับ ก็มีพลังงานกับตัดเลือดนะครับผม เหมือนคอมโบอื่นๆนั่นแหละ แต่ว่า ตอนนี้ ถ้าแอสเซนกาออกมาไวมันก็จะดีมากนะ ขอยอนสองดาวด้วยก็น่าจะดี ดีเบาเหลือเกิน อ่า แต่ว่าได้มาเป็นแรงเบเกอร์นะครับคุณผู้ชม แจ่มเลยอย่างนี้ อันนี้ผมลงรอเลี้ยวกับตูเลนได้นะเนี่ย
มุ่งสู่อนาคตอันสดใส
อันนี้ให้ลัมเบอร์แล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ลงเป็นสอง element นะ ลัมเบอร์เราก็จะเลือดเยอะหน่อยนะครับผม ลัมเบอร์ใส่ซิลก็ได้นะ เลือดเยอะๆหน่อยนะครับ แข็งได้นาน มาครับรอบที่สิบเอ็ดนะครับผม เจอบ้านนี้เซนเอลนะครับผม แล้วก็นอร์แมนนะครับผม จะรอดหรือเปล่า เราก็ไม่ได้ลงนอร์แมนด้วย โอเครอดครับผม นี่ไง อันนี้ผมยังใช้ยังเก็บนาคอสไว้อยู่นะ ต้องมีแผนสำรองไว้ก่อนนะครับผม แผนสำรองไว้ก่อน อ่า สร้อยครับ นี่ล้อเลี้ยวสองดาวก็ซื้อไปก่อนเลย อ้าวมาแล้วครับโหเกมนี้นี่ มาเร็วครับผมค่อยยังชั่วแอเซนกาผม อืม เราก็จัดสี่ element กับ อ่าสอง Demigod ไปก่อนนะครับผม และตอนนี้นี่ ลอเลี้ยวสองดาวก็ยัด ซอยให้ลอเลี้ยวไปเลย จะได้รูดเพลินๆนะครับคุณผู้ชม แรงเบเกอร์เหมือนกันนะ เราน่าจะชนะนะ ไม่ไหวแฮะ ไม่ไหวเฉย โอ้บ้านนี้อึดกว่านะครับผม โอ้ยมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ทยอยซื้อนะครับผม เอาสร้อยเลย
คุณช่างสดใส
สลับไอเทมนิดหน่อยนะครับผม เอาสร้อยให้ฟอเรนติโนไปจะได้ แทง skill บ่อยๆนะครับ โอเคสวยครับ จัดมาเจอบ้านนี้พอดีครับผมแทงข้างล่างเรียบร้อย แต่ว่าเอานาคอสเข้ามา เจ็บๆ บอกเลย ร้อย อันนี้ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ยัง ต้องรีบอัพขึ้นเลเวลแปดให้ไวนะครับ เพราะว่า เราจะต้องใช้เทน ใช้ดีแลกใช้ทุกตัวนะครับผม
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
คอมโบนี้ก็ไม่การันตี ไม่การันตีติดที่สี่ ไม่การันตีติดหนึ่งสี่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ โอเค อันนี้ไงยังไงก็ชนะตอนนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยเก็บไปแพ้ตอนท้ายเกมนะครับผม อืม ให้พักหายใจหายคอกับคีปไปก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเลเวลแปดไป ถ้า เทรนมาไวนี่ก็จะดีหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับผม ยอนผมยังหนึ่งดาวอยู่คุณผู้ชม มัน มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ หนึ่งดาวเนี่ย
ใส
ต้องขอตัดเลือดด้วยนะ ถ้าไม่มีนี่ก็แย่อยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรา คะแนนนำโด่งนะครับผม เหลือเยอะ เหลือเยอะหน่อย โอ้โห ไอเทม ไอเทมแบบนี้คือแบบ โอ้ จะบ้ากระมัง
Magic pervades everything.
อ่า ดีแลกมานะครับ เดี๋ยวลง เอาดีแลกเป็นตัว damage ไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม มาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอ้ยบ้านนี้ย้อนสองตัว ย้อนอยู่บ้านนี้หมดนะเนี่ย รีแลกฉีดไปก่อนนะครับผม ฉีดไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยโดนย้อนซอยนิ่งเลยนะครับ โอ้โห บัตรไฟเตอร์ก็ ไม่ได้ใช้นะ เศร้าเลยคุณผู้ชม ช้างสองดาว นี่แอสเซนก้าสองดาวแล้วครับคุณผู้ชม
คุณช่างสดใส
มา เราเอาแอสเซนก้านี่แทงหน้าเลยนะครับผม
ดังฤดูร้อน
ไอเทมยังแย่เลย โอเค สวยเรียบร้อยครับตัว damage หายนะฮะ แล้วช้างเราล้างสถานะไปก่อน โอ้ยม้าติดขวานแฮะ โอ้ตัว damage ผมไปละ โอ้ เรียบร้อย
Crashing waves
ผมก็ลืมว่า ผมนะมีเซฟิล่าแล้ว ผมมีเซฟิล่าแล้วนะครับผม ผมครบ มาจิสเตอร์ผมครบสามตัว <laughs> ผมไม่ได้มาอ่า เรียงวางกันไว้ วางเรียงกันไว้นะผม เรียบร้อยเลย
ไม่ได้มอง ตอนนี้ครับผมเพิ่มเป็นทางด้านของ สี่ Element นะครับผมกับ สี่ Battle Mage นะคุณผู้ชม เพื่อให้ดีแลกเรา skill ได้ถี่ขึ้นนะครับ เอาเจอบ้านนี้อีกแล้ว จะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่าคุณผู้ชม ดีแลกครับผมว่าไงฉีดไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้โดนบ้านนี้ตบไปนะฮะ รอบนี้ผมว่า โอ้โห โดนเทนอีกเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ขอเจ็บน้อยกว่านี้ได้หรือเปล่า โอ้โห ลบไปสิบสองแต้ม โอ้โหเทนสองดาว เรายังต้อง เรายังต้องลุ้นอยู่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไอเทมเรานี่ห่วยมาก และตัวเรายังออกไม่ครบนะครับ ตอนนี้เรายังขาดปลาหมึก กับเทนนะครับผู้ชม เดี๋ยวจบรอบนี้ผมต้องเทขึ้นเลเวลเก้าแล้วนะครับ อือหืออ่าสวยครับม้าเฮ้ย ม้ามีสองตัว ตีแหลกฉีดสวย แตกไปแล้วครับบ้านนี้หนึ่งบ้านนะครับสองบ้านแตกไปแล้วนะครับผม ไม่ได้แตกด้วยคอมโบหกแท้งของเรานะ เพราะว่าเรายังหาตัวไม่เจอนะครับผู้ชม หาตัวไม่เจอ ยอนก็ไม่ออกครับ ออกตัวเดียวนะครับผม ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแน่เลย อืม ฉี่ซื้อไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีตัดเลือดนะครับ
Magic pervades everything.
I can bench press. I can bench press forty gold bars.
ยังไม่ครบคอมโบสักทีนะครับผมสำหรับหกแท้งเรา จะรอดไหมครับเนี่ย ตีคลิปยังไม่ค่อยจะอยากตายเลยตี ตีบัฟเนี่ยยังไม่ตายเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยบัตรอัพดาวคุณผู้ชม ผมเทขึ้นเลเวลเก้าแล้ว แล้วก็รีหาตัวดีกว่าครับ
Water is the origin
ขาดหมึกเนี่ย หมึกกับเทน อ่ะหมึกมา เอ้าเทนมาพอดี <coughs>
อัพดาวไม่ทัน รอดไหมเนี่ย เดี๋ยวแลนฉีดไปก่อนครับ ปรืดน่าจะแพ้นั่นแหละ แต่ว่า เจ็บ เจ็บเจ็บ เอ้าอีกบ้านเจอสำรองเรา อีกบ้านเจอสำรองเราตบซะงั้นนะครับ คอมโบอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวมาเจอ เจอหกแทงสี่ element เราสักหน่อย โอ้โหสมุดเขียวกับตัดเลือด ทำไมต้องมาเลือกอะไรแบบนี้ด้วยครับคุณผู้ชม เราค่าตัดเลือดนะ เราหกแทงแล้วเราเน้นสะท้อนมาก็ไม่ได้ใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ จัดไปเลย
For later, but for myself.
อืม เอาย้อนลงก่อนละกัน ตอนนี้เราติดหนึ่งในสี่ด้วยนะครับติดหนึ่งในสี่แล้วนะครับผมไม่ใช่ฝีมือของหกแทงนะ ฝีมือของเดมิกอส มาเจอบ้านนี้เราเคยโดนตบไว้ครับแต่ตอนนี้ครับผมเจอหกแทงผมหน่อยฟาดเข้าไปโอ้โหเทนผมนี่ตึงเลย เทนผมตึงเลยคุณผู้ชม เทนฟาดที นี่ไงเอาฟาดลมคมกริบนะฮะ สะท้อนเข้าไปดิ เมื่อกี้ม้าเขาก็ตุยไปแล้วครับสะท้อนเองนะครับผมเรียบร้อย ไอ้หกแทงเราก็ได้เรื่องอยู่นะ ถ้าไม่เจอม้าฟูนะ ถ้าไม่เจอม้าฟูกับเทนฟาดนะครับผมไม่ตุย
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
ตอนนี้ก็ไล่อัพดาวนะครับ มีม้ามาตวงแฮะ ซื้อเก็บไว้แล้วกัน
Light is fleeting. Darkness is forever. Speak my true name.
จะรอดไหมเนี่ย
Dare you?
ยอนก็ดาวเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยคุณผู้ชม
ข้าคือภูตแห่งความตาย Speak my true name. I dare you.
มา แล้วโหว่าแล้วยอนไปไหนหมดยอนอยู่บ้านนี้หมดคุณผู้ชม สามดาว แล้วเทนเขาเปิดฟาดมาอุ้ยยังเจ็บ ในหนึ่งเนี่ยตัดเลือดอยู่ที่เอเซนกานะครับผม แล้วยอนเขาตี สะท้อนเองนะครับผม ใจเย็นพวก โอเค ยังไม่แตกครับผม ไม่ชนะได้อยู่นะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดา หกแข็งเราไม่ธรรมดา แต่ถ้าตัวมันแข็งกว่านี้หน่อยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ อย่างแบบยอนสองดาวอย่างเงี้ย ลองมาฉี่แล้วกัน
I'm crazy like a
เจอบีทบ้านนี้แน่นอนนะครับ สลับนิดหน่อย โอ้โห แล้วไปทางเดียวกันเฉย เรียบร้อย วางผิดชีวิตเปลี่ยน จุกจุก เจ็บเจ็บ อือหือ ยี่สิบสามแต้ม โอ้แล้วตัวห้าดาว เอ่อ ตัวละห้าเหรียญสองดาว สองตัวเลยนะ โอ้โห แตกเลย แตกเลยคุณผู้ชม เรียบร้อย โอ้โห ยังไม่ได้ดูต่อเลยคุณผู้ชม